คือเราไม่สามารถที่จะทำเป้าหมายใหญ่ของเราให้สำเร็จได้ภายในวันเดียวเป็นไปไม่ได้ค่ะ คุณต้องรู้จักการซอยย่อยเป้าหมาย ข้อที่สามค่ะ คุณต้องซอยย่อยเป้าหมายเป็น เป้าหมายคุณใหญ่ถูกไหม ซอยย่อยเป้าหมายเป็นไหมคะ คุณต้องรู้ไหมคะว่าคุณต้องทำอะไรบ้างในการซอยย่อยเป้าหมายอะคือการที่เราจะทำเป้าหมายใหญ่ให้สำเร็จอะเราไม่ใช่ทำหนึ่งวันแล้วสำเร็จนะคะ ไม่ใช่ค่ะ คุณต้องการเงินเท่าไหร่อะ ต้องการเงินจากการเทรดเท่าไหร่ คุณจะต้องรู้ว่าพอร์ตเราอะ จะเติบโต บางคนบอกว่าเดี๋ยวพี่จะเป็นสายเทรด แล้วก็ถอนทุกวัน ถอนทุกวัน บางคนบอกพี่จะเป็นสายเทรด แล้วถอนทุกสัปดาห์ ทุกสัปดาห์ พี่จะเป็นสายเทรด แล้วถอนทุกเดือน ทุกเดือน ทุกเดือน นั่นอะคือการซอยย่อยเป้าหมาย คุณต้องทำมันซ้ำๆสม่ำเสมอ คุณต้องจัดสรรเวลาของตัวเองอะค่ะ เพื่อมาทำการเทรด วางแผนเทรด เรียนรู้ คุณต้องมีเวลา เพื่อซอยย่อยเป้าหมาย ไม่มีใครเรียนหนึ่งครั้ง แล้วทุกอย่างจะ memory เปลี่ยนเป็นทักษะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วลิกล้าพูดว่าทุกเรื่องนะคะ ที่วลิใช้เทรด เรื่องฟิโบนัชชี harmonic เนี่ยวลิเรียนไม่ต่ำกว่าห้ารอบ เรียนแปลว่าอะไร เรียนแปลว่าดู แล้วก็ศึกษา นะคะ ต้องพูดว่าเรียนมาด้วยตัวเองนะคะ ไม่ได้มีคลาสเคิร์สอะไรแบบที่แบบเขาไปลงคลาสตรงนี้ไม่มีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ชีวิตเรายังยุ่งเหยิง แล้วก็ทำในสิ่งแค่ที่อยากทำอะค่ะ แต่ในสิ่งที่ทำไม่ได้เกี่ยวข้องกับเป้าหมายอะจงมีสิ่งนี้ค่ะ จงมีแผนการที่ชัดเจนให้ตัวเอง ลองมานั่งคุย การที่เรามีแผนการที่ชัดเจนให้ตัวเองได้เนี่ยนะคะ มันจะย่น แล้วก็เร่ง speed เป้าหมายเรา ถ้าเป้าหมายเราใหญ่มาก มันย่นระยะเวลาได้เป็นปีถึงสองปีเลย ในการที่จะถึงเป้าหมาย ต่างกับคนที่รู้นะว่าตัวเองอยากได้อะไร แต่ไม่เคยมีแผนการเลยอะ คุณจะวนไปวนมาแล้วก็คิด แล้วก็มานั่งดู เฮ้ย ทำไมเป้าหมายมันไม่ถึงสักที แล้วคุณจะรู้สึกเครียด เพราะเราทำงานสำคัญไม่เสร็จค่ะ ถ้าวันนี้เรายังเป็นคนหนึ่งที่เครียด แล้วมีความรู้สึกเครียด แล้วมีความรู้สึกเฮ้ยชีวิตฉันมันไม่ได้ดั่งใจ เพราะอะไรคะ เพราะเราทำงานสำคัญไม่เสร็จ